ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับกราบสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2ผมสิพาเมืองอันนี้ไม่ได้เปิดขายเลยครับขายแล้วครับ ขายในราคา60,000 บาท 2 ตัวพี่น้องครับ 60,000 บาทนี่ได้มาย้อนหยังครับพี่น้องครับ บ่แม่นย้อนความงามเลยครับย้อนเนื้อครับพี่น้องครับเต็มๆเลยครับนี่ผมถึง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ที่ซื้องัวนำผมไปก็ดีที่บ่ได้ซื้อก็ดีที่เขามารับชมคลิปผมก็ดีครับพี่น้องครับ ว่าเป็นหยังบ่จำเป็น ต้องเลือกสายพันธุ์ต้องเลือกสีนั่นสีนี่ครับพี่น้องครับเพราะว่าผลสุดท้าย ก็มาตกอยู่เนื้อก็ครับพี่น้องครับจังนี้สีแดงโบดสีเทาโบด เสื่องบ่ตีจักโตครับพี่น้องครับก็ต้องมาตกในราคาเนื้อไหมครับพี่น้องครับ มิฉะนั้นแล้ว ถ้าเฮาสิคิดสิเลี้ยงงัวนี่เลี้ยงน้ำทุนมันดีกว่าครับพี่น้องครับเลี้ยงน้ำทุนต้นทุนว่าเจ้าของมีทุนส่ำใดครับพี่น้องครับ เจ้าของมีทุนส่ำใดก็เลี้ยงไปส่ำนั้นไหมครับประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าไปเลี้ยงน้ำ ความฮิตไปเลี้ยงน้ำสีนี่ เตรียมโตเจ็บโตได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับงัว60,000 2 ตัวพี่น้องคิดเอาครับพี่น้องครับห้างที่ขายเต็มรถก็บ่ได้พอ60,000อันนี้ขาย2 ตัวได้60,000ครับพี่น้อง เนี่ยผมก็ว่าในหมู่บ้านผมกับตัวแดงนี่ครับใหญ่ที่สุดแล้วครับในขณะนี้ครับพี่น้องครับทั้งอ้วนทั้งเนื้อครับสูง1.50 เมตร แล้วก็ใหญ่พร้อมครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ก็ รอจัดส่ง วันพุธครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นก็ มาเมืองหอดคอกแล้วล่ะเพิ่นเสียเงินไว้หมดแล้ว ที่ว่าให้รอจัดส่งวันพุธคือว่างัว เพิ่นที่ขึ้นเขียงนี่มันเต็มคอกเพิ่นอยู่ไหมครับพี่น้องครับเพิ่นก็รอให้งัวบางจังเอาไปส่งเพิ่นครับพี่น้อง เนี่ยผมถึงบอกพี่น้องเกษตรกรว่า ซื้อไปตัวละ 3-4 พันนี่บ่ต้องไปซีเรียสครับ บ่ต้องไปเลี้ยงให้มันมีลูกก็ได้เลี้ยงอ้วนครับพี่น้องครับอันนี้อ้วนธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับอ้วนธรรมชาติ ไงครับไงเนี่ยครับพี่น้องครับนอนหลังได้เปเล่มเจมนะครับ เนี่ยฝากเป็นแนวทาง FC ทุกท่านครับ บ่ต้องเสียผมก็ได้ครับพี่น้องครับ ลองเมืองหลายๆช่องว่า ง่วนใดขายง่ายสุดขายได้แพงสุดงัวเนื้อครับตอนนี้ครับงัวเนื้อมาอันดับหนึ่งขายง่ายขายได้แพงบ่เตยปากว่าสิขายครับได้ขายทันทีเลยครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ